สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งรถรีโว่ด้วยครับพี่น้องนะครับ เป็นเจ้ารีโว่ปี 2019 นะครับ เป็นตัว E นะครับ ตัว E ตัว Z Edition นะครับโป่งหน้าโป่งหลังปี 2019 รถมือเดียวป้ายแดงเด้อพี่น้องเลขไมล์ 80,000กว่าโลนะครับมาผมพามาเบิ่งรอบๆเลยพี่น้องนะครับ รถสวยบ่สวยนะครับเบิ่งสีสันรอบๆก่อนนะครับ สีสันรอบๆฝากระโปรงก็จะมีรอยสะเก็ดหินจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้อง อยากให้ผมเก็บเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ มีรอยสะเก็ดหิน แต่รถฝากระโปรงบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับ สีสันนี่ให้ 95%นะครับ สีสันรอบๆ สวยเงานะครับได้รถปีใหม่ๆหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะส่งลงล้อให้เรียบร้อยนะครับจะส่งลงล้อให้เรียบร้อย นะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับเป็นตัว Z Edition นะครับที่มีโป่งหน้าโป่งหลังเด้อพี่น้องนะครับ รอบๆคันเลยนะครับ ป้ายทะเบียน 9231 กาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้บ่มีแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีแม็กไลเนอร์มานะครับ บ่มีแม็กไลเนอร์นะครับ พี่น้องอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ออกรถถ้ามีประวัตินะครับ ออกรถถ้ามีประวัติ ออกรถ0 บาทนะครับ บ่ได้ดาวน์นะครับคันนี้บ่ต้องดาวน์เลยนะครับ ยอดจัดก็ได้หลายนะครับ ราคาก็บ่ได้สูงเกินไปนะครับ300,000กว่าบาทนะครับคันนี้300,000กว่าบาทนะครับ ชมรอบๆนะครับ ภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ ดำด้ายแดงทางร้านเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ เพราะว่าเป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E นะครับ เลขไมล์ 80,000กว่ากิโลนะครับ 80,000กว่า นะครับ รถเดิมทุกจุดเด้อพี่น้องนะครับ รถเดิมทุกจุดนะครับ ประตูซ้ายขวาบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับ เบิ่งตะเข็บได้นะครับเนี่ยครับ เมคอาร์ตเดิมๆโรงงานนะครับฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือเดิมนะครับ บ่ชนหนักบ่พลิกบ่คว่ำนะครับ พี่น้อง ภาษีกับ68แล้วนะครับ ภาษี68แล้วนะครับ ภาษี68จะส่งลงรอให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้พาชมของเครื่องครับ นะครับ ฝากระโปรงบ่เคยถอดเด้อพี่น้องนะครับ ฝากระโปรงไม่ถอดไม่แกะนะครับเพจเดิมๆซอกซุ่มเดิมเบิดนะครับ สำหรับรถวีรีโวคันนี้นะครับ ปี 2019 เด้อพี่น้อง 2019 แท้ๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ครับ LR เฮาอยู่ครบเบิดนะครับ ชัดเจนเบิดนะครับข้างหน้าก็จะมีร่องรอย ตรงขาเหล็กค้ำฝาโปร่งนะครับ รถบ่เคย ในซอกในซุ่มต่างๆ คือบ่เคยแตะแล้วนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งนะครับ เดิมๆ รถคันนี้มี remap มานะครับ สเต็ปใช้งานนะครับ แต่ว่าเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมเบิดนะครับ มี remap มาอย่างเดียวนะครับ มาเบิ่งฝั่งคนขับนะครับน้อง ฝั่งคนขับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เนี่ยครับ บ่พลิกบ่คว่ำเด้อครับนะครับ ไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ เลขไมล์บ่หลายนะครับ เลขไมล์ 83,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ 83,000 นะครับ ตัวนี้ได้ตัว E แล้วนะครับ เป็นตัว E นะครับ EZ Edition นะครับ ปี 2019 นะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้นะครับ พี่น้องกำเครดิตดีๆ มากนะครับ มีประวัติผ่อนออกรถ 0 บาทนะครับ ออกรถ 0 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทได้พี่น้อง ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ราคาผมขายอยู่ 339,000 บาทนะพี่น้อง ได้ปี 19 แล้วนะครับ เอาพี่น้องสนใจแคปหน้าจอหรือทักมาทางเพจร้านนะครับ เพจร้าน วีโมเดิร์นคาร์ รถบ้านรถซิ่ง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 065 089 6968 นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยครับ ฝากไว้นำครับคันนี้นะครับ รีโว่ปี 2019 ตัว Z Edition มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลนะครับ พี่น้องสนใจทักมาหาผมด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เสียสละเวลารับชมผมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ